สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้านวลีร่าย คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำ หรือส่งเสริมการกระทำใดๆ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็ก และเยาวชนอย่างใกล้ชิด อีกทั้งเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้ ห้ามมิให้ผู้ใดละเมิดลิขสิทธิ์ ทำซ้ำ ดัดแปลง ลอกเลียนแบบ หรือนำส่วนใดส่วนหนึ่งไปใช้ โดยไม่ได้รับอนุญาต หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมาย นิยายเสียงเรื่อง ร้าวบุปผา ผู้เขียนล้านวลีร่าย บทนำ ร้าวบุปผา ณ วังหลวง กระดาษบางถูกฉาบแป้งกาวอาบตรึงแผ่นผิว เข้ากับโครงไม้ทรงบาง น้ำหนักเบาเน้นทนทาน สายป่านยาวไกลถูกเชื่อมโยงมันไว้ เพื่อล่ามไม่ให้สิ่งที่ต้องโบยบิน ได้หลุดลอยไปไหนไกลห่างสายตาของผู้ถือครอง ว่าวน้อย ลอยขึ้นสูง และดูคล้ายว่ามีอิสระ ทว่านั่นก็เป็นเพียงภาพลวงตา จนกระทั่งกระแสวายโยในห้วงนาทีกาศ พันผิวกรรโชกหอบเอาร่างว่าวแยกออกจากสายป่านที่ขาดร้อนไม่อาจรั้งกัน ยามนั้นว่าวน้อยจึงเป็นอิสระอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่มันจะดิ่งลงสู่ห้วงพสุธา กระนั้นหนทางของว่าวน้อย ยังไม่ตกลงถึงจุดต่ำสุด มันยังคงค้างเติ่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ภายในอาณาเขตสวนหลวงอันงดงามแห่งนี้ จะทำเช่นไรดี หากมีใครมาเห็นเข้า เราต้องถูกโบยเป็นแน่ ดารุณีน้อยนางหนึ่งที่เป็นเจ้าของว่าวกล่าวขึ้นยามวิ่งมาถึงจุดที่ว่าวของตนลอยลงมาตก ทว่านางตระหนักดี ตนเองนั้นช่างไร้ปัญญาจะนำว่าวลงมาได้ หาอะไรสอยมันลงมาก่อนเถิด ต้องมีสักอย่างที่ยาวพอจะสอยมันลงมาได้ ดารุณีน้อยอีกนางที่เป็นสหายกัน กล่าวแล้วก็เมียงมองหาตัวช่วย ทว่าไม้ยาวๆอย่างที่พวกนางต้องการ ก็หาได้มีอยู่กลางสวนหลวงอันแสนเรียบร้อยแห่งนี้ไม่ ไม่มีอะไรจะใช้สอยมันลงมาได้เลย เช่นนั้นเราคงต้องปีนต้นไม้นี้แล้ว นางผู้ร่างน้อยตัวกระจิตว่าแล้วก็ถลกกระโปรงทำท่าจะปีนขึ้นต้นไม้นั่นไปจริงๆ คนเป็นเจ้าของว่าวเมื่อเห็นสหายตนทุ่มเทขนาดนี้ ก็ได้แต่มองอย่างระแวดระวังภัย หากสหายร่วงลงมาเมื่อไร ต่อให้นางไม่อาจรับไหว ก็ต้องรับร่างของกันและกันไว้ให้ได้ นั่นคือความคิดของดารุณีน้อย ทว่าในความเป็นจริง นางหาได้ทำเช่นนั้นไหว ข้าเกือบจะถึงมันแล้ว คนบนต้นไม้ร้องบอกพร้อมเอี้ยวตัวเอื้อมมือหนึ่งออกไปไกลหวังคว้าว่าวกลับมา แต่แล้วนางก็เสียการทรงตัวจนร่างโอนเอ็นร่วงลงมา ว้าย เด็กน้อยทั้งสองร้องลั่นออกมาพร้อมกัน ทำเอาคนที่เพิ่งเดินมาใกล้นางทั้งสองคนเองก็เบิกตาโพลงอย่างตกใจยิ่งนัก เฮ้ยระวัง หญิงสาวว่าแล้ววิ่งเข้าไปรับร่างเด็กน้อยที่ร่วงลงมาเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที ส่วนสหายตัวจ้อยของเด็กน้อยจอมซนที่ร่วงลงมา บัดนี้เข่าอ่อนทรุดตัวนั่งลงกองอยู่บนพื้นไปเสียแล้ว แล้วก็ทำเป็นคิดว่าตนเองจะรอรับร่างสหายให้ได้ เอาเข้าจริง หากไม่ใช่เพราะมีคนผ่านมาเห็นเข้า สหายของนางคงได้หัวโหม่งพื้นจนลาโลกนี้ไปแล้ว ขอบคุณท่านพี่ที่ช่วยรับข้าไว้ ท่านเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ ดารุณีน้อยในอ้อมแขนสตรีตัวโตกว่าเร่งลุกขึ้นมาดูอาการคนที่เอาร่างมารับตัวนางไว้ทันที ทว่าเมื่อมองอาภรณ์ที่สตรีเบื้องหน้าตนเองสวมใส่อยู่แล้ว ดารุณีน้อยเร่งคุกเข่าลงทันใดอย่างร่วงรู้ บ่าวล่วงเกินท่านหญิงแล้ว ร่างน้อยสั่นงันงกเมื่อรู้ตัวแล้วว่า ผู้ที่ถลาเข้ามารับร่างของนาง คือท่านหญิงเซียนหลินแห่งสกุลหลิว บุตรีท่านแม่ทัพหลิวที่เสียชีวิตในสนามรบ มารดาเองก็ปกป้องคนในเมืองจนตัวตาย ยามนั้นเซียนหลินไม่มีใคร ไทเฮาจึงทรงแต่งตั้งนางเป็นท่านหญิงให้อยู่ในวัง กระนั้นด้วยความที่นางไม่ใช่สตรีในรั้ววังมาตั้งแต่เกิด ไทเฮาจึงไม่ทรงเข้มงวดกับนางมากนัก ผู้อื่นเองก็หาได้เกรงใจนางมากเท่าองค์หญิงพระองค์อื่นๆเป็นอย่างไรบ้างท่านหญิง ซีอิงบ่าวรับใช้คนสนิทและสหายหนึ่งเดียวของเซียนหลินท้วงถามออกมา สายตามองสำรวจสหายอย่างเป็นห่วงตั้งแต่หัวจรดเท้า ข้าไม่เป็นอะไร พวกเจ้าไม่ต้องเกรงขนาดนั้นหรอกลุกขึ้นเถิด สิ้นคำของเซียนหลินซีอิงตรงเข้าไปพยุงร่างของดารุณีน้อยทั้งสองที่ยังสั่นๆอยู่ให้ลุกขึ้นมาเจรจากันดีๆ เจ้าปีนต้นไม้ไปทำกระไร รู้หรือไม่ว่าหากมันเสียหายขึ้นมาพวกเจ้าสองคนไม่รอดแน่ ซีอิงดุดารุณีน้อยทั้งสอง พวกเราเพียงนึกสนุกแอบทำว่าวมาเล่นด้วยกัน ทว่าสายป่านกลับขาดจนว่าวตกลงมาค้างอยู่บนต้นไม้ ท่านพี่ หากกูกูมาเห็นเข้า พวกเราสองคนก็ไม่รอดเหมือนกันเจ้าค่ะ ดารุณีน้อยร่ำไห้บอกกับซีอิง นางถึงกับยกมือทำท่าจะเขกหัวเด็กน้อยทั้งสองคน เป็นพวกเจ้าคิดกระทำการไม่รอบคอบเอง เข้าวังมาแล้วทุกการกระทำต้องเกิดขึ้นอย่างรอบคอบ หากวันนี้คนที่พบพวกเจ้าเข้าไม่ใช่ข้ากับท่านหญิง พวกเจ้าอาจจะเดือดร้อนยิ่งกว่านี้ อีกเดี๋ยวไทเฮาจะเสด็จแล้ว พวกเจ้าสองคนรีบไปเถิด ว่าวนี้จะรับไว้เป็นของข้าเอง เท่านี้ก็ไม่มีใครลงโทษพวกเจ้าได้แล้ว รีบไปเสีย เซียนหลินโบกมือไล่สองดารุณีน้อย พวกนางจึงละทิ้งว่าวไว้แล้วเร่งถอยออกไป บ่าวจะไปหาไม้มาสอยว่าวนะเจ้าค่ะ ไม่ต้องลำบากหรอก เจ้าก็รู้ว่าข้าปีนไปเอาเองง่ายกว่า แม้จะอยู่ในอาภรณ์ยาว ทว่าเซียนหลินกลับไม่ลดละความซนลงเลย นางเร่งปีนขึ้นไปอย่างชะล่าใจว่าตนเองจะไม่พลาด ทั้งที่อาภรณ์ของนางไม่เอื้ออำนวยเลยสักนิด นั่นทำให้นางเหยียบชายกระโปรงของตนเอง จนร่วงลงมาจากต้นไม้ที่ตั้งใจจะปีนขึ้นไปเสียได้ ว้าย ท่านหญิง ผู้ที่หลับตารอรับแรงกระแทก กลับสัมผัสได้เพียงแผ่นอกแกร่งของผู้ที่ตรงเข้ามารับร่างนางเอาไว้ อ้อมแขนอุ่นโผล่เข้ามาพร้อมกลิ่นหอมลอยแตะจมูกนาง เส้นผมสลวยปลิวเข้าคอเคลียใบหน้าของนาง จนต้องเปิดตามอง ใบหน้าขาวเนียนประดับคิ้วเข้มเหนือดวงตาส่อแววดุดัน ทำให้หัวใจหญิงสาวกระตุกร่วงลงตะตุ่ม แม้ว่าเขาจะช่วยนางเอาไว้ ทว่าแววตาตำหนินางของเขาช่างน่าหวาดหวั่นยิ่งนัก เจ้าอวดเก่งเกินไปแล้ว ริมฝีปากสีคล้ำกล่าวดุหลังพาร่างของนางลงมาหยัดยืนอยู่บนพื้นได้อย่างมั่นคงแล้ว ไม่ใช่เรื่องของท่าน เซียนหลินกล่าวออกไปอย่างเย่อหยิ่ง เดิมทีนางตั้งใจจะขอบคุณเขา ทว่าการกล่าวดุของเขาทำให้นางไม่ถูกชะตาด้วยเสียแล้ว ไม่คิดเลยว่าในวังจะมีสตรีเช่นเจ้าด้วย นี่หรือการขอบคุณผู้มีบุญคุณ คำท้ายถูกเน้นย้ำเสียจนคนฟังถึงกับเม้มปากแน่นสนิทอย่างไม่พอใจนัก บุรุษปากร้ายเหินกายขึ้นคว้าว่าวลงมาสู่นางได้อย่างง่ายดาย เขายื่นว่าวให้นางอย่างดี ไม่มีการกลั่นแกล้งใดๆ เซียนหลินค่อยๆเอื้อมมือตนคว้าว่าวมาไว้กับตัว ไทเฮาเสด็จ เสียงประกาศเตือนทำให้ทั้งเขาและเซียนหลิน ก้าวมายืนอยู่ฝั่งเดียวกันพร้อมน้อมกายลงถวายบังคมตามธรรมเนียม พวกเจ้าลุกขึ้นเถิด ไทเฮารับสั่งแล้วเสด็จประทับยังศาลาริมสระบัว ทั้งสองคนเร่งเดินตามไปเข้าเฝ้า คุยอะไรกันอยู่หรือ ไทเฮารับสั่งถาม ทูลไทเฮา ใต้เท้าท่านนี้ช่วยหม่อมฉันเก็บว่าวที่ค้างอยู่บนต้นไม้ลงมาให้เพคะ หัวหน้ากองกำลังพิเศษส่วนพระองค์อย่างเจ้า ช่างมีน้ำใจยิ่งนัก นึกไม่ถึงเลย ไฮเฮาเมียงมองบุรุษผู้เป็นดั่งก้อนน้ำแข็งยังขบคิด นิ้วมือที่เคาะลงบนโต๊ะเล็กน้อยทำเอาเซียนหลินลอบกลืนน้ำลาย แม้นางจะอยู่แต่ในวังอย่างเรื่อยเปื่อย ทว่าเรื่องที่ฝ่าบาทกับไทเฮายังเกี่ยงแย่งอำนาจกันอยู่ มันเป็นสิ่งที่คนต่างรู้กันทั่ว ไทเฮาทรงพอพระทัยในตัวอ๋องเฉินมากกว่าฝ่าบาท ดังนั้นคนของฝ่าบาท ย่อมอยู่คนละฝ่ายกับไทเฮา สาวงามต้องการความช่วยเหลือ กระหม่อมไม่อาจปฏิเสธ แม้จะกล่าวชมนาง ทว่าคำของบุรุษผู้นี้หาได้มีเจตนาดี สาวงามหรือ ไทเฮาเมียงมองทางเซียนหลินอย่างพิจารณา เจ้าตัวคนถูกกล่าวถึงได้แต่มองยังบุรุษข้างกายตนด้วยความสับสนยิ่งนัก ลิ้นเอ๋อของข้า ทำเจ้าลำบากแล้ว หากหมดเรื่องแล้ว เจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะ ไทเฮาตรัสกับบุรุษหน้านิ่ง เขาน้อมกายลงถวายบังคมลาแล้วจึงเดินหายลับไปโดยไม่กล่าวคำใดอีก แม้ก่อนจากสายตาจะเหลือบมองทางเซียนหลินอยู่เล็กน้อย เขาคงไม่ได้กระทำการหยาบช้าใดกับเจ้าหรอกนะ ไทเฮาท้วงถาม ไม่เพคะ เซียนหลินตอบเนิบนาบไม่มีแววตระหนกใดๆ นั่นแสดงว่านางไม่ได้โกหก ดีแล้ว เดิมที่ข้าอยากให้เจ้าบรรเลงกูเจิงให้ข้าฟังเสียหน่อย แต่ดูสีหน้าเจ้าไม่ดีนัก เจ้ากลับไปพักเถิด ไทเฮามีรับสั่ง นั่นทำให้เซียนหลินไม่อาจค้านได้ หม่อมฉันทูลลาเพคะ เซียนหลิน เร่งเดินทางกลับไปยังตำหนักของตนเองซึ่งอยู่ร่วมกันกับพระสนมเฟย คอยหลังนางผละตัวออกไปจากไทเฮา ขันทีคนสนิทของพระนางก็เข้ามารายงานทันทีทันใด ทูลไทเฮา เมื่อคู่นี้หยางซีถิงเข้าไปรับตัวท่านหญิงหลินที่ร่วงลงมาจากต้นไม้เพราะนางปีนขึ้นไปเก็บว่าวเอง คนอย่างเขาทำถึงขนาดนี้แสดงว่าคงสนใจในตัวท่านหญิงอยู่ไม่น้อย หายากที่คนอย่างเขา จะสารแนเรื่องของผู้อื่นเช่นนี้ ชัดเจนว่าเขาสนใจนาง แต่ข้าต้องการความมั่นใจมากกว่านี้ กระหม่อมจะหาคนมาทดสอบดูพะยะค่ะ แล้วว่าวที่อยู่กับเซียนหลินเป็นของผู้ใดกัน เป็นของนางกำนันเด็กที่เพิ่งเข้ามาใหม่พะยะค่ะบังอาจยิ่งนัก จัดการพวกนางด้วย พะยะค่ะกระหม่อมจะเก็บกวาดให้เรียบร้อย ช่างน่าเสียดาย ที่ชะตากรรมของสองดารุณีน้อยไม่อาจรอดพ้นมือมัจจุราชไปได้ หากเซียนหลินได้ล่วงรู้ นางคงโทษตนเองไม่น้อย ทว่านางนั้น ช่างไร้เดียงสายิ่งนักเมื่อเทียบกับผู้อื่นในรั้วกำแพงแดงแห่งนี้ เรื่องนี้พระสนมเฟยที่เป็นผู้ดูแลนางมาตลอดรู้ดีที่สุด ตำหนักพระสนมเฟย ถวายบังคมเสด็จแม่ เซียนหลินคำนับพระสนมแล้วส่งว่าวให้ซีอิงเอาไปเก็บ จากนั้นนางจึงตรงเข้าไปนวดขาผู้ที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนตั่งไม้สลักงดงาม ยายจึงกลับมาเร็วนัก ไทเฮาทรงไม่ต้องการสำราญดนตรีแล้ว จึงให้ลูกกลับมาเพคะ มีเรื่องอะไรหรือ ยายจึงทรงเปลี่ยนพระทัย แล้วว่าวนั่นเป็นของใครกัน ว่าวนั่นเป็นของนางกำนันใหม่เพคะ ลูกสงสารพวกนางจึงเอาว่าวกลับมาด้วย เพียงแต่มีบุรุษผู้หนึ่ง ไทเฮาตรัสว่าเขาคือหัวหน้ากองกำลังพิเศษส่วนพระองค์ เขาเข้ามาช่วยลูกเก็บว่าวนั่นลงมาจากต้นไม้ แต่ว่าคำพูดคำจาของเขานั้น ช่างน่าเกลียดเสียจริง หยางซีถิง เป็นเขาไม่ผิดแน่ เขาไม่ได้ทำอะไรเจ้าใช่ไหม พระสนมเฟยถลาเข้าไปจับตัวเซียนหลินพลางมองสำรวจอย่างตั้งอกตั้งใจ ไม่เป็นไรเพคะ เสด็จแม่ก็รู้จักเขาหรือเพคะ เขาเป็นคนของฝ่าบาท ฝีมือโดดเด่นไม่น้อย ไทเฮาจับตามองเขามานานแล้ว เจ้าอย่าได้เข้าใกล้เขาเชียวนะ เพคะ หม่อมฉันจะจำไว้ ไม่เข้าใกล้เขาอีก พระสนมเฟยเพคะ จิ้งกูกูมาขอเข้าเฝ้าเพคะ นางกำนันเข้ามารายงาน ทำเอาพระสนมเฟยใจร่วงลงตะตุ่ม จิ้งกูกูเป็นคนของไทเฮาถ่อมาถึงตำหนักหลังจากที่หลินเอ๋อของนางเพิ่งพบหน้าคนที่ไม่ควรพบมาเช่นนี้ มันทำให้นางหวาดระแวงยิ่งนัก ไทเฮาทรงมีรับสั่ง ให้ท่านหญิงหลินช่วยไปรับสมุนไพรจากโรงหมอเหอมาถวายแด่พระนาง พระสนมเฟยแทบทรุดกายร่วงลงกองแนบพื้น โรงหมอเหอเป็นสำนักแพทย์ภายใต้การดูแลของหยางซีถิง เกรงว่าไทเฮาหมายใจจะใช้ลินเอ๋อของนางเป็นหมากกระทำการบางอย่างเข้าเสียแล้ว หากหยางซีถิงเคลื่อนไหวจะลงมือกำจัดหมากอย่างลินเอ๋อธิดาบุญธรรมของนางผู้นี้คงไม่อาจรอดพ้นมือมัจจุราชไปได้แล้ว เออเกรงว่าหลินเอ๋อจะไม่รู้เรื่องรู้ราว ข้าจะให้ผู้อื่นไปรับยามาให้ แล้วค่อยให้หลินเอ๋อนำไปถวาย พระสนมจะทรงขัดรับสั่งหรือเพคะ คำถามนี้ของจิ้งกูกูทำเอาเซียนหลินร้อนใจ นางสัมผัสได้ว่าคำสั่งนี้มีบางอย่างแอบแฝง มิเช่นนั้นเสด็จแม่ของนางคงไม่พยายามเลี่ยงเช่นนี้ ทว่าไทเฮาไม่มีทางปล่อยให้เสด็จแม่ของนางบิดพลิ้วรับสั่งได้แม้แต่น้อย ดังนั้นนางจึงควรต้องไปทำตามรับสั่งเพื่อไม่ให้เสด็จแม่ของนางต้องเดือดร้อน หม่อมฉันเซียนหลินรับบัญชาไทเฮาเพคะ หลินเอ๋อทำได้เพียงกระซิบแผ่วพร้อมส่งสายตาละห้อยมองธิดาตน นางดูแลเซียนหลินบกพร่องเสียแล้วณโรงหมอเหอ สองเท้าของเซียนหลินก้าวเข้ามาภายในโรงหมอที่เต็มไปด้วยกลิ่นสมุนไพรอบอวลกันจนยุ่งเหยิง สองคิ้วของร่างน้อยขมวดแน่นอย่างไม่คุ้นชินในบรรยากาศเช่นนี้ ต่างจากผู้อื่นที่นั่งอยู่ภายในโรงหมออย่างปกติเพราะความคุ้นชินกันทั่วหน้า ร่างใหญ่ของผู้เป็นนายเหนือหัวทุกชีวิตในโรงหมอแห่งนี้ เขานั่งอยู่ยังโต๊ะตัวหนึ่งที่ชั้นล่างของโรงหมอ เขาเมียงมองไปยังสตรีที่เข้ามาใหม่ด้วยความฉงนใจยิ่งนัก ยายจึงเป็นนางมาที่โรงหมอของเขา ในเมื่อนางเป็นธิดาที่ไทเฮาประทานให้พระสนมเฟยเอง นางเป็นคนของไทเฮาอย่างแน่นอน ไทเฮาส่งนางมาถึงที่นี่ต้องการอะไรกัน ซี่ถิงขบคิดขณะมองนางไปเงียบๆข้ามาเอาสมุนไพรของไทเฮา หลังแจ้งเจตนาที่มาเยือนเซียนหลินนั่งลงรอที่โต๊ะตัวหนึ่งโดยข้างๆยังมีซีอิงนั่งอยู่ด้วยกัน นางที่ถูกมองพยายามกวาดตาหาที่มาของสายตาอันจับจ้องตน ทว่านางก็ไม่อาจสังเกตเห็นซีถิงที่เร้นกายหลบนางอย่างลืมตัว เขาแปลกใจเช่นกันว่าตนเองจะหลบสายตานางไปทำไม นี่สมุนไพรของไทเฮา โปรดระวังด้วยนะ สมุนไพรนี้ได้มาเพียงสองชุดเท่านั้น หากเสียหายไป เกรงว่าหัวของข้าคงไม่อาจตั้งอยู่บนบ่าได้ต่อแล้ว ข้าจะระวัง แม้รับปากเช่นนั้น ทว่ายามที่เซียนหลินหมุนตัวจะเดินออกไปจากโรงหมอ ชายฉกรรจ์ในชุดขาดรุ่ยที่แซงว่าป่วยกระสอบกระแส พันลุกขึ้นมาส่งมีดในมือแทงตรงไปยังร่างของเซียนหลิน ซีอิงรีบเอาตนเองเข้ามาขวางหน้าเจ้านายเอาไว้ ทว่ากระบี่อันสงบอยู่ในฝักของซีถิงก็ซัดร่างของชายผู้นั้นกระเด็นออกไปไกลเสียก่อน สมุนไพรในมือของเซียนหลินร่วงลงเสียหาย ทำเอาท่านหมอที่เพิ่งส่งสมุนไพรให้นางถึงกับเข่าอ่อนทรุดลง เอาตัวมันไป ซีถิงเอ่ยสั่ง คนของเขาจึงมาจับตัวชายคลั่งผู้นั้นไว้เพื่อเอาไปทรมานให้มันเปิดปากถึงตัวผู้บงการซีถิงมองสมุนไพรบนพื้นอย่างขบคิด เกรงว่างานนี้เซียนหลินอาจถูกลงโทษได้เพราะไม่อาจนำสมุนไพรกลับไปถวายให้ไทเฮา แต่ใครกันที่อยากจะกลั่นแกล้งเซียนหลินหนักถึงเพียงนี้ เป็นการแข่งแย่งกันของพวกวังหลังอย่างนั้นหรือ แม้ซีถิงไม่มั่นใจนักแต่เขาย่อมต้องช่วยนางอยู่แล้ว นำสมุนไพรอีกชุดมอบให้นางไป ซีถิงสั่งท่านหมอ แต่ว่าสมุนไพรอีกชุดเป็นของ ข้าจะคุยกับเขาเองไม่เป็นไรหรอก ซีถิงเอ่ยขัดท่านหมอจึงไปนำสมุนไพรอีกชุดออกมา คราวนี้เอามันกลับไปดีๆนะ ท่านหมอเหงื่อตกเมื่อนึกภาพว่าสมุนไพรชุดนี้อาจเสียหายไปอีก ข้าไปส่งเจ้าที่รถม้า ซีถิงคว้ามือเซียนหลินไว้แล้วลากพานางไปยังรถม้าทันที ซีอิงวิ่งตามไปแทบไม่ทัน ส่วนเซียนหลินที่พยายามสะบัดมือตนออกยังต้องคอยวิ่งตามคนร่างสูงที่ขายาวกว่านางเป็นไหนๆ ทว่าเมื่อถึงรถม้าแล้ว เขากลับปล่อยมือนางอย่างรวดเร็ว แล้วเร่งให้นางขึ้นรถม้าไป สีหน้านิ่งเรียบบวกกับแววตาดุดันของเขา ทำเอานางไม่กล้าอิดออด นางเร่งหายหน้าเข้ารถม้าไปเพื่อกลับวังหลวงทันที ถึงใต้เท้าหยางจะช่วยท่านไว้ก็เถอะนะเจ้าคะ แต่สีหน้าเช่นนั้นของเขามันอะไรกัน น่ากลัวกว่าชายคลั่งผู้นั้นเสียอีก เจ้าอย่าพูดถึงเขาอีกเลยซีอิง เมื่อเข้าวังไปแล้วก็อย่าได้เอ่ยถึงเขาอีก เจ้าค่ะ เซียนหลินยกมือขึ้นกุมอกตนเองที่ยังใจเต้นตุบๆไม่หาย เพียงหลับตาลงนางยังจดจำใบหน้าดุดันของซีถิงได้ ทั้งที่นางไม่ควรเข้าใกล้ชายผู้นี้แท้ๆ แต่วันนี้นางพบเขาสองคราแล้ว นี่มันเรื่องบังเอิญหรืออย่างไรกันแน่ ไทเฮาต้องการอะไรกันแน่ จึงให้นางออกมานอกวังเพื่อรับสมุนไพรชุดนี้ ใหญ่จึงต้องเป็นนางมารับไปถวายด้วยตนเอง ให้ผู้อื่นมารับไม่ได้เชียวหรือ ยังตกใจอยู่สินะเจ้าคะ ซีอิงคิดว่าเจ้านายของนางยังตื่นตระหนกกับคนร้ายอยู่ ทั้งที่ความจริงแล้ว เซียนหลินใจสั่นเพราะใครอีกคนอยู่ต่างหาก ตำหนักไทเฮา ถวายบังคมไทเฮา เจ้ามาแล้ว ตามสบายเถิด ขันทีข้างกายพระนางเร่งมารับสมุนไพรไปจากมือของเซียนหลิน ไทเฮาจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวและสีหน้าของเซียนหลิน ทว่านางก็ยังตีหน้าเรียบนิ่งไม่แสดงอารมณ์ใดออกมา เจ้าคงจะเหนื่อย รีบกลับไปพักเถิด หม่อมฉันทูลลาเพคะ เซียนหลิน เร่งออกไปจากตำหนักของไทเฮาอย่างรีบร้อน เมื่อเดินออกไปไกลมากพอแล้ว นางจึงแสดงสีหน้าปกติของตนเองออกมา นางกำชับแก่ซีอิงว่า อย่าได้บอกเสด็จแม่ของนางถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ นางไม่อยากให้เสด็จแม่ของตนต้องกังวล เพราะไม่ว่านางจะกังวลมากเพียงใด ก็ไม่อาจต่อกรไทเฮาได้ไหวหรอก คอยหลังเซียนหลินออกไป ขันทีคนสนิทของพระนางจึงเร่งกราบทูลถึงผลการตรวจสอบที่ได้รับมา คนที่ส่งไปทดสอบนั้นเป็นคนของอ๋องเฉินเอง สมุนไพรชุดนี้เป็นของฝ่าบาท ซีถิงเป็นคนออกหน้าช่วยท่านหญิงหลินด้วยตนเองพะยะค่ะ เช่นนั้นเราก็คิดไม่ผิด ซีถิงคงถูกใจเซียนหลินไม่น้อย เช่นนั้นข้าจะช่วยให้เขาสมหวัง ไทเฮากรีดยิ้มร้าย พระนางมองไปยังโต๊ะทรงอักษรของตนเอง ที่บัดนี้มีเครื่องเขียนราชโองการวางไว้อย่างครบครัน เซียนหลินก็โตมากพอที่จะสมรส ซีถิงเองก็เป็นบุรุษที่เปี่ยมไปด้วยคุณสมบัติอันดี เช่นนั้น สมรสพระราชทานนี้ย่อมมีเหตุผลอันสมควร สามวันต่อมา ณ ตำหนักพระสนมเฟย ไทเฮามีราชโองการ หลิวเซียนหลิน สุภาพอ่อนโยน เปี่ยมเมตตา เป็นสตรีงามพร้อมทรงคุณธรรม จึงเห็นสมควรให้สมรสกับหยางซีถิง จบราชโองการ เป็นร่างของพระสนมเฟยที่ทรุดลงอย่างไม่อาจหักห้ามใจ นางมองทางธิดาตนซึ่งนั่งอยู่ไม่ห่างกันอย่างสิ้นหวังยิ่งนัก นางกำนันข้างกาย พยายามพยุงพระสนมให้นั่งได้อย่างมั่นคง มิเช่นนั้นจะถูกกล่าวโทษเอาได้ ว่าลบหลู่ราชโองการไทเฮา ตัวคนได้รับราชโองการโดยตรงได้แต่นั่งนิ่ง หลังรับรู้แน่ชัดแล้วว่าสิ่งที่ตนเองได้ยินคืออะไร พอได้สติ นางยกสองมือขึ้นรับราชโองการ ปากเปล่งวาจาตอบรับ แม้ไม่เต็มใจ เพื่อให้ผู้เปรียบเสมือนมารดาตน รอดพ้นภัยไปได้ หากนางไม่รับราชโองการ ทั้งนางและมารดา ย่อมพินาศ หม่อมฉัน น้อมรับราชโองการ อีบุ๊กจัดจำหน่ายบน Meb Market ดอท คอม สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ค ล้านวลีร่าย ขอบคุณทุกการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามกันไว้เพื่อพบกันในคลิปถัดไป ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ